หลังจากยุคโควิด สิบเก้า ทุกคนคงได้สัมผัสถึงความเหงาที่เกิดจากระยะห่างหรือ Social Distancing วันนี้เราจะมาพูดถึง Nemo Point พื้นที่ในมหาสมุทรที่อยู่ห่างไกลจากมนุษย์เราที่สุด ไกลจนกลายเป็นถังขยะของมนุษยชาติกันค่ะ
Y WORLD
Nemo Point หรือชื่อทางการว่าขั้วที่เข้าถึงไม่ได้ Pole of Inaccessibility คือพื้นที่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นจุดที่ห่างไกลจากอารยธรรมมนุษย์มากที่สุดในโลก แผ่นดินที่ใกล้ที่สุดก็คือเกาะดูซี ซึ่งไม่เคยมีผู้คนอาศัยอยู่ ห่างไปทางเหนือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ชื่อ Point Nemo ไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องปลาการ์ตูนดิสนีย์แต่อย่างใด แต่มาจากกัปตันนีโม ตัวละครในนิยายวิทยาศาสตร์ เรื่องใต้ทะเล สองหมื่น โยชน์ twenty thousand Leagues Under the Sea ของชูเวิร์น นักเขียนชื่อดังชาวฝรั่งเศส นอกจากนั้นคำว่านีโมในภาษาลาตินแปลว่าไม่มีผู้ใดอีกด้วย แม้แต่ในการค้นพบ Nemo Point ในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็เกิดจากการที่วิศวกรการสำรวจใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์คำนวณพิกัด ซึ่งเป็นไปได้ว่ายังไม่เคยมีมนุษย์คนใดเข้าไปใกล้บริเวณนี้เลย Point Nemo ยังเคยถูกกล่าวถึงในฐานะรางสัตว์ประหลาดในนวนิยายเมื่อนักวิทยาศาสตร์สามารถบันทึกเสียงแปลกประหลาดที่เรียกว่า The Bloop ได้จากบริเวณนี้ ทำให้หลายๆคนคิดว่านี่คือเสียงของคาทูรู สัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ ส่วนหัวคล้ายกับปลาหมึกที่มีหนวดระยาง มีเกล็ดและกรงเล็บแหลมคม เพราะในนิยายเสียงเรียกของคาทูรูที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าสองแปด ได้บรรยายและใส่พิกัดนครรุรูเย เมืองใต้บาดาลที่คาทูรูอาศัยอยู่ ใกล้เคียงกับพอยท์นีโมมากๆ แต่ในทฤษฎีนี้ถูกตีตกไปเมื่อได้รับการพิสูจน์ว่า The Bloop เป็นเสียงของน้ำแข็งที่แตกออกจากทวีปแอนตาร์กติกาเท่านั้นเองค่ะ แต่ในความเป็นจริง พอยท์นีโม กลับมีความน่าสนใจยิ่งกว่านั้น เพราะสถานที่ที่ห่างไกลไร้ผู้คนแห่งนี้ถูกใช้เป็นสุสานยานอวกาศ เนื่องจากยานอวกาศถูกออกแบบให้พังทลายลง เมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ด้วยความร้อนจากการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ นักวิทยาศาสตร์จึงต้องเลือกพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่ำที่เศษของยานจะส่งผลกระทบต่อมนุษย์ Nemo Point จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะนอกจากจะอยู่ห่างไกลมนุษย์โลกแล้ว ยังมีปริมาณสิ่งมีชีวิตในพื้นที่น้อย ปัจจุบันมียานอวกาศ สถานีอวกาศ และดาวเทียมที่ปลดประจำการตกสู่ผิวโลกในบริเวณนี้มากกว่า สองร้อยหกสิบสาม ลำแล้ว รวมถึงสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส ที่มีน้ำหนักมากถึง สี่ร้อยยี่สิบ ตัน ซึ่งเป็นวัตถุขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งประดิษฐ์ขึ้นโดยมนุษย์ นาซาได้แถลงว่าได้เตรียมยุติการใช้งานสถานีอวกาศนานาชาติในปี สองพันสามสิบ หรือในอีก หก ปีข้างหน้า และจะบังคับให้ตกกลับคืนสู่โลกในช่วงต้นปี สองพันสามสิบเอ็ด นาซาระบุว่าสถานีจะถูกควบคุมให้กลับเข้าชั้นบรรยากาศโลก พร้อมเผาไหม้ตัวเองอย่างปลอดภัย ก่อนจมลงสู่ส่วนลึกของมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ ณ นีโมพอยต์ ไม่ว่าจะมองหรือมองอย่างไรนะคะ นีโมพอยต์ก็คงเป็นสถานที่ที่เราไม่สามารถไปหรือไม่อยากไปเที่ยวอยู่แล้ว แต่พื้นที่ที่ห่างไกลจากสังคมมนุษย์มากที่สุดในโลกแห่งนี้ ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ไม่ใช่น้อย แน่นอนสถานที่อื่นๆในโลกย่อมมีเรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้รอทุกคนอยู่เช่นเดียวกัน ติดตามเรื่องราวและสถานที่น่าสนใจได้ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
Y WORLD.